สุดยอด
ปลาตัวนี้ใครตกคะ
ไม่รู้ว่าใครตกแต่มันคาวมาก คาวเดียวมันก็เบิดแล้วนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา คนกันเอง ใช่แล้วก็เป็นประมาณว่าซีซั่น2เนาะก็ห่างหายไปนานเลยกับพวกเรา ไหนสวัสดีค่ะนายค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ศรีสงครามบ้านค่ะค่ะ
ใช่แล้ว วันนี้เราก็มาอยู่บ้านพี่จี้นะคะ
ใช่
มาดูกันว่ากิจกรรมของพวกเรามีอะไรกันบ้าง
ไปดูเลยกันค่ะ
โอเค
ปิดรายการ
เมนูวันนี้นะคะ
จะเพิ่งหมุนไหมครับ
อ๋อ
หมูหันทำยังไงหมูหัน
หมูหันก็ต้องแบบนี้แหละถ้ากูหันก็จะเป็นอย่างนี้
นี่เขาเรียกหมูหันซ้ายนี่เขาเรียกหมูหันขวา
แล้วหมูหันหลังล่ะ
หมูหันขวา
เงียบ ดารินมองแบบไม่หยุดเลยนะลูกนะ
อยู่แล้ว
อยู่เรีย
หยิบตาย สวัสดีคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำขนมจีนนะคะยืนหนึ่งบ้านค่ะ อันนี้คือน้ำขนมจีน
วันนี้คุณแม่ทำกับข้าวให้พวกเรา support พวกเรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นยังไงครับเชฟไผ่ครับวันนี้
ปลานึ่งมะนาวที่เหลือให้แม่ทำหมดผมสบายมากครับวันนี้ ปลาก็ปลาแม่เลี้ยงไว้ให้กินครับ
ดูไปดูสระ
ดูครับแต่ละตัว
โอ้โหนี่ครับ
ใช้นี้ สุดจริง
สุดจริงเดี๋ยวเราไปดูสระกันครับโอ้โห ดูครับแม่บอกคะแนนมีปัญญากินแมว โอ้โหบริหน่อยเลยวันหัวหามาแห้ง นี่นะครับเจ้าของสระนะครับผม สนใจประเด็นต้องติดต่อเลยนะครับ
เสียบเอง
เสียบเอง
นัวลึกมากเลยนะคะ ฝีมือคุณแม่นะคะ
กินแล้วน้ำบ้าน
ตอนนี้เราก็กำลัง train การซอยนะคะ เซนเอฟทำไมซอยเก่งจังเลยคะ
โอ้ผมชอบซอยครับ
อ๋อ
โอ้มือซอย
พี่เขาก็ไปตลอดแต่ก่อนนะซอย4นะ
ไปทำอะไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันชอบไปซอย ไปซอยนั้นนะ
ชอบซอยชอบเข้าซอย
ไม่รู้จะทำอะไร
มึงน่ะไม่รู้จะพูดทำไม
2,000 years later.
นางหมูจ้า
อันนี้บกรอบตัวนี้ อันนี้บกรอบตัวนี้
ได้เวลาทานข้าวแล้วนะคะทุกคน กับข้าว
ข้างใต้พี่จานน้อย ก็พอได้ครับ มาทันเขาค่ายเป็นเกม
สอบเท่าไร ก็สอบไม่ผ่านเราหัวบ้านกลางเขาเอาแต่หัวดี มีความรู้ เขาไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจับไม่มี นามสกุลไม่สง่าราศีเป็นลูกตามีเป็นแค่หลานยายมา อนาคตคงหมดความหมายความหวังฟังใจ จากใบนี้เอาแปะกลางฟ้าหาหลวงพ่อดีๆเขียนพ่อมีดอกไม้มาบูชา มหาลัย มหาหลอกเด็กชายบ้านนอกเด็กหญิงบ้านนา ทำเรียนรู้ในวิชาแต่จบออกมายังไม่มีงาน ตื่นกันแล้วครับ
หนาวเข้าหนาวเข้า
เป็นไงครับจากอ้นเมื่อคืน เย็นดากไหมครับ
พากันเข้านอนป่าผมหมดเนาะ
โอ้โหแต่อีโตนเนาะ กินเบียร์ผู้เดียว
ผมก็นั่งกินคนเดียวแล้ว
ตอนนี้ตอนเช้าทำอะไรครับ
ดริปกาแฟครับ
ดริป
ตักเลยมา นี่ใช่การ
เบาเบา เบาเบา หมุนนะพี่ มันก็หมุนให้มันละเอียดดิ คือจากมันจะหมุนยากจากน้อย ค่อยๆหมุน
มึงหมุน มึงออกแหงเนี่ย
หำเป็ด
หมอนี่มันเป็นคนโชดหมอนี่ข้อบ่ค่อยดีข้อบ่ค่อยดี
ถ้าเป็นเพื่อนนี้
ข้อดี มันแตกต่างไปได้พี่ การเฮ็ดฮะข้อมันต้องแบบ
หมดเต็มบ่ดิ
นี่
มึงกระเทินใส่แล้วก็หมุนให้หมดสิอ้น
ว่ามาแล้วกูเมื่อยเด้
ไม่เมื่อยหรอกเร็วๆแมน ถูกต้อง เยี่ยม น่ะโอ้ตาย
บริเบิกกันเลยเนี่ยโอ้ย
ไม่แห้งหมุนไม่แห้งพูด กาแฟมันอยู่ทางนอกซะยะใหญ่ บักนึงมันบ่มีแห้งบักนึงมันแห้งหลายพูดไป คือว่ามีความสมดุลอย่างหรือสุมาน้ำกัน หลังจากเราดริปกาแฟเสร็จครับผมเชฟนบอยู่นะครับเมื่อวานย่างหมูเสร็จแล้วเขาก็นอนหลับไปเลยคุณแม่ก็บริการทุกเช้าอีกเช่นเคยครับ เป็นเลยเด้อจี
มีพายุมีพายุ
แม่พี่
อร่อย
เป็นไงบ้างครับวันนี้
แต่มันทอดยิวเลยนะ แล้วถ้ามันใหม่
งานนี้กินอย่างเดียว กินตั้งแต่มา
กินแล้วก็นอน
สุดแล้ว
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็จะเริ่มทยอยครับ ทยอยเก็บกันนะครับเดี๋ยวเก็บของกันนะครับ
เก็บของแล้วเหรอคะ
ครับผมไม่ได้ขับกันแล้วนะครับ
ชุดนี่เขียวหมดเลยนะคะ
คนก็เขียวคนก็เขียวเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะคะ ก็สมมาพาควร อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วย คนกันเองนะคะ อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะคะ จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยช่วงนี้ แม่กลับแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับแม่ครับ
ให้ทิ้งมันไป เอ็นกายสายลมพาไปจิตใจก็ปลิวบาง ตามเสียงหัวใจก็นอนลงแล้วพักเสียก่อนจิตใจที่ร้อนร้อนให้ทิ้งมันไป เอ็นกายสายลมพาไปจิตใจก็ปลิวบางตามเสียงหัวใจ Let's go to relax yeah.